เคยเป็นกันไหมครับ มีภาพสวยๆ ไอเดียโคตรเจ๋งเต็มหัวไปหมด แต่พอจะทำเป็นวิดีโอเล่าเรื่องเท่านั้นแหละ เขียนสคริปต์ไม่ออกซะงั้น วันนี้เรามาเปลี่ยนไอเดียฟุ้งๆ ในหัว ให้กลายเป็นสคริปต์วิดีโอสุดเทพกันดีกว่าครับ
เชื่อเลยว่าชาวกราฟิกหลายคนต้องเคยเจอโมเมนต์นี้แน่ ๆ คือในหัวเราเนี่ยมีภาพ Visualizer เท่ๆ หรือคอนเซปต์ motion graphic ล้ำๆ เต็มไปหมด แต่พอจะเรียบเรียงออกมาเป็นสคริปต์เท่านั้นแหละ ติดแหง็กไปไม่เป็นเลย ไม่ต้องกังวลไปครับ วันนี้เรามีทางออกให้
ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึก 4 สเต็ปที่จะอัปเกรดสกิลการเขียนสคริปต์ของทุกคนกัน ตั้งแต่การวางแผนให้คมกริบ การวางโครงสร้างเรื่องให้น่าติดตาม เทคนิคการเขียนให้เนียนเหมือนมือโปร และที่สำคัญสุดๆ เลย คือการเขียนสคริปต์ยังไงให้ภาพและเสียงมันทำงานร่วมกันได้แบบลงตัวเป๊ะๆ ครับ
โอเค มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยครับ วางแผนก่อนเขียน จำขึ้นใจไว้เลยนะคะ ว่าสคริปต์เทพๆเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการเขียนพรวดพราดลงไป แต่เริ่มจากการวางแผนที่เฉียบคมต่างหาก
หัวใจหลักๆ ของการวางแผนมีอยู่ 3 ข้อนี้เลยครับ 1. เราทำวิดีโอนี้ให้เขาดู 2. เราอยากให้เขาดูจบแล้วรู้สึกหรือทำอะไรต่อ และ 3. เราจะเล่าเรื่องอะไรดี แค่ตอบ 3 คำถามนี้ให้เคลียร์นะ โอ้โห ทิศทางทั้งหมดมันจะชัดขึ้นมาทันทีเลย ตั้งแต่ mood and tone ของงาน ไปจนถึง key visual ที่ต้องใช้เลยล่ะครับ พวก production house ใหญ่ๆ เนี่ยเขามีเทคนิคหนึ่งที่ใช้กันตลอดเลยนะ คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า audience persona ขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะ ว่าคนที่จะมาดูพอร์ตของเราเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ เป็น PR จากบริษัทเกม หรือเป็น Creative Director จากเอเจนซี่ดัง พอเรารู้ว่าเขาเป็นใคร อยากเห็นอะไร ทีนี้ล่ะครับ เราจะเลือกใช้ทั้งภาษา ทั้งภาพได้แบบโดนใจเขาเป๊ะๆเลย
เอาล่ะ พอแผนเราเป๊ะแล้วนะคะ ก็ถึงเวลามาก่อร่างสร้างเรื่องกันแล้ว จะบอกว่าโครงสร้างแบบโปรโปรที่จะดูกันต่อไปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นหนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์ หรือคลิปไวรัลสั้นๆ ก็ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละครับ
ส่วนแรกเลย The Hook หรือหมัดฮุกสำคัญมาก เพราะ 3 วินาทีแรกเนี่ยแหละ ตัวตัดสินเลยว่าจะโดนปัดทิ้งหรือได้ไปต่อ เราอาจจะเปิดด้วยภาพที่แบบ โห สวยตะลึงไปเลย หรือยิงคำถามที่มันจึกใจให้ต้องหยุดคิด หรือเอาสถิติอะไรที่แบบ เฮ้ย จริงดิ มาเปิดก็ได้ทั้งนั้นครับ
พอฮุกคนดูอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็มาต่อกันที่ the body หรือเนื้อหาหลักของเรา ตรงนี้แหละคือเวทีให้เราโชว์ของเลย จะอธิบายเทคนิค เล่าเบื้องหลังการทำงาน หรือ present ไอเดียสุดล้ำ จัดเต็มได้เลย แต่คีย์สำคัญคือ ต้องกระชับ ตรงประเด็น อย่าเยินเยอะครับ แล้วมีทริคอย่างหนึ่งจากวงการหนังที่เจ๋งมากเลยนะ เขาบอกว่าหัวใจของเรื่องเล่าทุกเรื่องคือความขัดแย้ง แต่เดี๋ยวกันนะ ความขัดแย้งในงานกราฟิกของเราเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวร้ายถือปืน แต่มันคือปัญหาที่เราต้องใช้ดีไซน์เข้าไปแก้ หรือเป็นคำถามสำคัญที่เราจะค่อยๆ พาคนดูไปหาคำตอบด้วยกัน ไอ้เจ้านี่แหละครับที่จะดึงให้เขาอยากดูจนจบ และสุดท้ายห้ามลืมเด็ดขาด call to action หรือ CTA ดูจบแล้วไงต่อ อยากให้เขาทำอะไร ชวนไปดูงานชิ้นอื่นในพอร์ตต่อไหม หรือกดติดตามเราใน Behance หรืออาจจะแค่ชวนคุย ชวนคอมเมนต์ก็ได้ อย่าปล่อยให้คนดูจบแล้วเคว้งนะคะ ต้องมีอะไรให้เขาทำต่อ โอเค มีโครงแล้ว ทีนี้แหละถึงเวลาลงมือเขียนจริงจังสักที ใน part นี้เราจะมาดูเทคนิคการเขียน รวมถึงการตรวจทาน ที่จะเปลี่ยน draft แรก ให้กลายเป็นสคริปต์ที่พร้อมเอาไปใช้งานจริงได้เลย อันนี้เป็น trick ที่ช่วยชีวิตได้จริงนะ จำเลขนี้ไว้เลย 130 โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนเราจะพูดได้ประมาณ 130 คำต่อนาที ดังนั้นถ้าเราอยากทำคลิปยาวสัก 1 นาที ก็พยายามเขียนสคริปต์ให้อยู่ที่ราวๆ 130 คำนี่แหละ แล้วลองอ่านออกเสียงจับเวลาดู มันจะช่วยให้เราคุมจังหวะได้พอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องรัวเป็นปืนกลจนคนฟังไม่ทัน หัวใจอย่างหนึ่งเลยนะ คือเขียนเหมือนที่พูดอะลองนึกภาพตามนะ เวลาเรา present งานให้ลูกค้าดู ถ้าเราใส่แต่ศัพท์เทคนิคยากๆ แบบ synergistic efficiency อะไรแบบนั้นน่ะ คนฟังก็อาจจะงงได้ใช่ไหมครับ ลองเปลี่ยนเป็นภาษาบ้านๆ ที่เราคุยกับเพื่อนดีกว่า แบบซอฟต์แวร์ของเราช่วยประหยัดทั้งเวลาและเงินให้ธุรกิจ เห็นไหมมันเข้าถึงง่ายกว่ากันเยอะเลย และนี่คือ key สำคัญที่สุดเลย เวลาจะลงเสียง คือต้องทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังคุยกับคนฟัง ไม่ใช่อ่านให้เขาฟัง พอเสียงเราเป็นธรรมชาติปุ๊บนะ คนฟังจะรู้สึกเชื่อมโยงกับเราง่ายขึ้นเยอะมาก แล้วเขาจะอินไปกับเรื่องที่เราเล่าได้ง่ายขึ้นด้วย ทีนี้พอเขียน draft แรกเสร็จ อย่าเพิ่งรีบดีใจนะ ขั้นตอนการตรวจทานนี่โคตรสำคัญเลย และวิธีที่ดีที่สุดนะ ไม่ใช่การอ่านในใจ แต่คือการอ่านออกเสียงครับผม ลองอ่านมันออกมาดัง ๆ เลย แล้วเราจะได้ยินเองว่า เออ ประโยคนี้มันยาวเฟื้อยไปว่ะ ตรงนี้ฟังดูแปลงๆ มันจะช่วยให้เราเช็คได้หมดเลย ทั้งจังหวะ ทั้งความลื่นไหล ความชัดเจน ก่อนที่จะไปนั่งไล่แก้คำผิดทีหลังอีกที มาถึง part สุดท้ายแล้ว part ที่เชื่อว่าชาวดิจิตอลกราฟิกอย่างเราๆ น่าจะอินที่สุดแล้ว นั่นคือการเขียนสคริปต์ โดยที่ในหัวเราเนี่ยต้องคิดถึงภาพกับเสียงไปพร้อม ๆ กันเลย เพื่อให้ทุกอย่างมันส่งเสริมกันและออกมาเป็นงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในยุคที่คอนเทนต์มันถาโถมใส่หน้าเราตลอดเวลาแบบนี้นะ Minimalist Design กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลย ลองนึกถึงสไตล์งานของ Apple ก็ได้ ง่าย ๆ เลย มีแค่ Product สวย ๆ วางบนพื้นหลังขาวๆ clean ๆ การใช้ความเรียบง่ายกับพื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์แบบนี้ละครับ ที่ทำให้ Message หลักของเรามันเด่นเด้งออกมา แล้วคนก็จำได้ แล้วจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม ความ clean อย่างเดียวนะ ดูข้อมูลนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าแคมเปญที่ใช้ภาพแบบมินิมอลเนี่ย กลับสร้าง engagement หรือการมีส่วนร่วมของคนดูได้สูงกว่าแคมเปญที่ภาพดูรกๆ ซับซ้อนๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย นี่คือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่า น้อยแต่มากเนี่ยมันใช้ได้ผลจริง ๆ ส่วนเรื่องเสียงก็สำคัญไม่แพ้ภาพเลยนะ
เสียงบรรยายที่เคลียร์ๆเนี่ย อัปเกรดให้งานเราดูโปรขึ้นมาอีกเบอร์เลย แล้วมีทริคง่ายๆ แบบบ้านๆเลยนะสำหรับคนไม่มีห้องอัด คือไปอัดเสียงในตู้เสื้อผ้าครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอก เพราะว่าเสื้อผ้าในตู้เนี่ย มันจะช่วยซับเสียงก้องได้ดีมาก หรือถ้าตู้ไม่ว่าง เอาผ้าห่มคลุมโปงอัดก็ได้นะ ผลลัพธ์ดีเหมือนกัน ส่วนเทคนิคอื่นๆ อย่างการเลือกไมค์ให้ถูกประเภท ใช้ pop filter กันเสียงลม หรือการปรับ EQ แต่งเสียงหลังอัด ก็จะช่วยยกระดับคุณภาพเสียงไปได้อีกไกลเลย
เอาละครับ ตอนนี้เครื่องมือครบมือกันแล้ว คำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือ โปรเจกต์หน้าจะเล่าเรื่องอะไรดี ถึงเวลาไปปล่อยของกันแล้วครับ